จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละครับบัวในดงบอนสิ่งที่เราจำได้ผมสัมผัสท่านแล้วมีความภูมิใจทุกครั้งและความเป็นมงคลจากท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับเรียนเชิญท่านครับ กล่าวแสดงความยินดีครับแล้วก็เรามีนะครับกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ คำว่าสองพี่น้องหลายคนก็นำไปเล่นในลักษณะคนน้อยโอ้โหแต่ชื่อเสียงความสามารถกระฉ่อนจริงๆครับ และโดยเฉพาะความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะในเขตพื้นที่สองพี่น้องเนี่ยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขออนุญาตได้รับเกียรติครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ ท่านขออนุญาตมอบก่อนจะกล่าวครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับท่านครับ ช่อดอกไม้ด้วยครับช่อดอกไม้ด้วยครับนั่นครับแสดงความยินดีสองวาระเลยครับ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านพิริยะ ฉันทดิรก ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนจังหวัดขออภัยนะ แม่ลดฐานะซะแล้วกราบขออภัยด้วยนะท่านด็อกเตอร์อุดมโปร่งฟ้า และศรีภริยา นะครับ ท่าน นายอำเภอ สองพี่น้องท่านใหม่ ท่านนายอำเภอรัชกิจพยัคฆ์ นะยังไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนนะ ครับ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้งสองท่านนะครับ ท่าน รองประธานสภาจังหวัดท่านสุรกิจกิจสนธิหรือสจ.1ของเรา ท่านสจ.กิจพาส เกียรติชูสกุลนะครับ ท่าน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านดร.ปิยพจน์เกียรติชูสกุล และท่านประธานท่านปัจจุบัน ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นกันแล้วกันนะท่านกำนันกวยนะหรือกำนันบัญชานะครับ ตำบล บ่อสุพรรณ นะครับ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล อย่างที่ท่านผู้อธิบดีผู้รักษาได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าวันนี้มาทุกตำบล นะของอำเภอสองพี่น้องและบางส่วนมาจากอำเภอบางปะมาด้วย นะครับ ท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านเจ้าภาพบุคคลสำคัญสองท่านนะครับ ท่านอธิบดีผู้รักษาศาลอาญา ท่านสุชาติสุนทรีเกษม และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางตะเถนท่านนายกบัญชาสุนทรีเกษม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ พิธีกรไปไหนแล้วล่ะ วันนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ดนตรี แสดงดีเหลือเกิน นะครับ ต่อจากนั้นท่านพิธีกรท่านนี้เนี่ยนะครับ ท่านผอ.ราชันทิพยเนตรผู้บริหารสถานศึกษาสำคัญสำคัญหลายแห่งโดยเฉพาะโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย ปัจจุบันตำแหน่งจริงๆก็คือ พิธีกรมหาชนครับท่านผอ.ราชันทิพยเนตรครับ วันนี้ บุคคลสำคัญที่จะมาช่วยพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยนะครับ คู่กับท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชา เหนื่อยมากๆจริงๆครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าพิริยะเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้า ไปเปิดนิคม สร้างตนเองเกษียว ที่อำเภอด่านช้าง ร่วมกับท่านรัฐมนตรีไปทำอะไรครับที่บริเวณนั้น500 กว่าไร่ มีกลุ่มเปราะบางอาศัยอยู่ในนิคม เกษียวพัฒนาตนเองเกษียวเนี่ยนะครับ เราไปสร้างอาชีพให้ท่านผู้ว่าร่วมด้วยนะครับพัฒนาอาชีพให้มีรายได้ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกทำการเกษตรและหาตลาดให้ นี่คือส่วนหนึ่งครับที่ทุ่มเทให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา ปรบมือให้ท่านผู้ว่าพิริยะด้วยครับ ดร.อุดมไม่ต้องกล่าวถึงเลยนะครับเหนื่อยเป็นหลายสิบเท่าครับ เห็นไหมครับหาเสียง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปมันทั้ง10อำเภอเลย110ตำบล ไปหมด แล้วถามว่าพอได้เป็นแล้วได้หยุดไหมไม่ได้หยุดเลยครับ ยกตัวอย่างวันนี้ทราบว่าได้มามอบเงินให้กับ พี่น้องที่ประสบวาตภัย ในตำบลบางตะเคียน และในตำบลต้นตาล นะ เนี่ยทุ่มเทจริงๆครับเอาปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านอีกครั้งเถอะครับ และบุคคลที่จะต้องปรบมือไม่ใช่ปรบมือนะครับ จะมาให้ปรบมือ ใครทราบไหมครับ พระครูวิมลวรดิต สุวรรณโน พอบอกสุวรรณโนหลายคนอ๋อเลยนะ ก็คือพระอาจารย์ทวนทองสุวรรณโนเจ้าวาดวัดท่าข้ามของเราเนี่ย ที่บริเวณนี้นะครับด้วยการประสานงานของนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่าน ยกที่ดินให้กับ องค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ให้กับ18หมู่บ้านของตำบลบางกระเถนกล่าวสาธุดังๆด้วยครับ
สาธุ
สา ธุ เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่า อบต.สำนักงานอยู่เชิงสะพานบางซอเนี่ยมันเล็กไปซะแล้ว นะด้วยวิสัยทัศน์กว้างไกลของท่านนายกบัญชาสุนทรีเกษมเนี่ย นะ ข่าวร้ายมามากมายเราเจออะไรครับปีนี้ เราเจอราคาข้าวตกต่ำอย่างไม่เคยเจอมาก่อนเมื่อ 2-3 ปีก่อน ปีนี้ราคาข้าวดิ่งเหว ตามด้วยมาตรการห้ามเผา ต่อสั่งข้าว เดือดร้อนหมดนะแล้วเดือดร้อนถึงท่านผู้ว่าด้วย ปฏิบัติตามนโยบายยากมากเที่ยวนี้ นะ นอกจากนั้นครับ ส่วนสำคัญที่สุดคือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะไม่ทำอะไรเลย นะเขาโพลออกมาแล้วว่า รัฐมนตรีที่ควรเปลี่ยนมากที่สุดคือรัฐมนตรีพาณิชย์นะ นอกจากนั้นครับ เรายังประสบอะไรครับ ประสบแผ่นดินไหว ที่ทำให้อาคารของสตง.ถล่มลงมาแบบ เขาเรียกแบบแพนเค้กหรือแบบเต้าหู้เลย นะ คือสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆนะ เรายังมาประสบวาตภัย ท่านดร.ปิยพจน์เกียรติชูสกุลบอกเมื่อสักครู่นะ เฉพาะอำเภอสองพี่น้องเนี่ยแหมตำบลบางเลนรอดตำบลบางตะเถนรอด100 กว่าเลย โอ้ เนี่ยบางตะเคียนผมไปบ้านท่านกำนันดำรง บิดาของท่านกำนันชัยวัฒน์เนี่ยที่ตำบลบ้านกลุ่มเล้าไก่ทั้งหลังเลยล้านกว่าบาท ท่านผู้ว่าบอกว่าพยายามหามาตรการมาช่วยหรือล้มทั้งหลังเลย เสียหายนะครับ ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชา บอกว่า ในฐานะที่ดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับ จะพยายามหาเงิน ในกรมใดกรมหนึ่งของกระทรวงมาช่วยนะครับ กลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็น คนชรา ผู้ติดเตียง นะผู้ยากไร้เหล่านี้นะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะโอนเงินให้ในบัญชีเลยบัญชีละ30 บาท 3,000 บาทปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิด้วยครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับผมกล่าวมาทั้งหมด เพื่อจะให้เห็นนะครับว่า สามประสานที่สำคัญที่จะทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีเจริญรุ่งเรืองเป็นยุคทองเหมือนกับสมัยท่านนายกบรรหารศิลปอาชาเนี่ยใครบ้างครับ หนึ่งท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาสอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิริยะฉันทดิลกเป็นคนบางลี่คนอำเภอสองพี่น้อง เนี่ยเลือดสุพรรณแท้ๆ นะครับท่านที่สามท่านนายกอุดมโปร่งฟ้านี่แหละครับนี่ก็เลือดสุพรรณแท้ๆสามประสานจะช่วยกันพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีของเราให้เจริญก้าวหน้าเหมือนยุคทองยุคนั้น มาวันนี้ครับ มันไม่ใช่สามคนแล้วครับ มีอีกท่านหนึ่ง ที่มีศักยภาพสูงยิ่งที่จะช่วยเสริมจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา นั่นก็คือท่าน อธิบดีผู้พิพากษาสุชาติสุจรีเกษมครับ จะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตำบลบางตะเถนอีกหลายประการเลยนะครับ สถานที่ก่อสร้างอบต.ที่ท่าวัดท่าข้ามแห่งนี้ เนี่ยล้อมรอบไปถนนสี่ด้านนะ ถนนพญาบรรลือฝั่งเหนือ นะ ถนนบางยี่หนมา วัดไผ่ลงวัว ถนนคลองตรงสมัยนายกบรรหารทำไว้เนี่ยถนนคลองตรงเป็นถนนที่มีปัญหามากที่สุด มีหลายคนพยายามจะมาดำเนินโครงการนะครับแต่ยังไม่สำเร็จนะก็อนาคตผมเชื่อว่าจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้สำเร็จนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับนี่คือความภาคภูมิใจของเรานะ ถ้าใคร อยู่ที่นี่อายุมากๆจะรู้จักผู้ใหญ่บุญชัยสุนทรีเกษม ผู้ใหญ่บุญชัยหรือผู้ใหญ่เก้านี่นะครับเป็นบิดาของท่านนายกบัญชาสุนทรีเกษม นี่เป็นครอบครัวที่อยู่กลางทุ่ง ห่างไกลสถานศึกษาสำคัญสำคัญ แต่เชื่อไหมครับว่า ลูกชายได้เป็นถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาครับ เป็นอภิชาตบุตร ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวท่าข้ามของเรา ลูกชายอีกคนหนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อสักครู่เห็นแล้วนะวิดีทัศน์ ผลงานของท่านนายกบัญชาเนี่ยในฐานะที่ผมประสานงานอยู่ตลอดเวลา นายกบัญชาความรู้สึกเป็นอย่างนี้นะด้วยจิตวิญญาณของการเป็นนักบริหารมืออาชีพเนี่ย ถ้าประชาชนลำบาก นายกบัญชา ทุกข์ยากกว่าประชาชนหลายสิบเท่าครับ คุยกันครั้งใดก็ตามเนี่ย ท่านก็จะบ่นอยู่เสมอว่า ท่านผู้ว่าราชการครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ท่านผู้ว่าพิริยะครับ ตำบลบางตะเถนเนี่ย18 หมู่เท่ากับตำบลบ่อสุพรรณของท่านนายกธนวัฒน์นะ18 หมู่เช่นเดียวกัน แต่งบประมาณได้รับน้อยมาก แล้วประสบปัญหาในเรื่องเป็นพื้นที่รับน้ำทุ่งเจ้าเจ็ด เดือดร้อน เวลาน้ำขาดแคลนก็ขาด ก่อนเขา เวลาน้ำท่วมก็ท่วมก่อนเขา แล้วน้ำมันไปต่อไม่ได้ เดินไปต่อไม่ได้ครับ มันก็เสมือนหนึ่งว่า บริเวณ ตำบลบางตะเถนเป็นตำบลสุดท้ายของการรับน้ำ น้ำจะสูงมาก นะ อันนี้เป็นความทุกข์ยากของตำบลบางตะเถนอย่างแท้จริงนะเนี่ยก็ยังดีครับได้นายกบัญชามาดูแลทั้งการศึกษา ทั้งการ พัฒนาเศรษฐกิจนะทั้งการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเรื่องถนนต่างๆผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับอายุ60 ปีปีนี้นะ เพิ่งเป็นปีเริ่มต้นของนายกบัญชานะครับ เป็นปีเริ่มต้นที่จะทำงานใหญ่ต่อไปในอนาคต นะเพื่อชาวตำบลบางตะเถนของเราที่จะยกฐานะนะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ขึ้นนะถ้ามันสำเร็จนะกับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตำบลผมเชื่อว่า นะงานวันนี้ผมมาแล้วเนี่ยนะผมก็เห็นว่านายกเพิ่งเริ่มชีวิตวัยรุ่นเห็นไหมดนตรีเห็นไหมดนตรีวัยรุ่นจริงๆนะครับ วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านนายกบัญชาสุนทรีเกษมและครอบครัวเนี่ยนะครับ จงประสบความสำเร็จ ในความตั้งใจในปณิธานที่จะทำเพื่อชาวตำบลบางตะเถน ท่านนายกสำเร็จมาแล้วในการเป็นลูกที่เป็นอภิชาตบุตรประสบความประสบมาแล้วในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวที่ประสบความสำเร็จลูกๆประสบความสำเร็จหมดนะต่อไปคือความสำเร็จของพี่น้องประชาชนครับกราบขอบพระคุณให้สำเร็จสำเร็จเจริญรุ่งเรืองครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณท่านสสณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนี่นะครับ แก่นแท้